สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนเล่นกิจกรรมสาดให้ยับรับฮีโร่ฟรีนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้นะครับมันเล่นยังไงอะไรกันบ้างนะครับผมเชื่อว่าต้องมีคนที่งงนะครับว่ากิจกรรมนี้มันเล่นยังไงอะไรบ้าง <laughs> โดยเราเปิดเกมมาหน้าแรกนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผมมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับส่วนผมเนี่ยผมขอเลือกเป็น ขันแล้วกันนะครับพอเลือกขันเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอพาทุกคนนะครับไปดูกันที่หน้านี้ก่อนเลยครับกดไปที่อัปเกรดครับพอเปิดมาหน้านี้แล้วนะครับทุกคนจะเห็นอะไรครับจะเห็นมีหน้าอัปเกรดต่างๆมากมายนะครับมีทั้งพลังความแม่นขนาดถังน้ำแล้วก็ความรัวแล้วก็ HP นะครับซึ่งพวกเนี้ยมันสามารถอัปเกรดได้นะครับแต่ว่าถ้าจะอัปเกรดได้เนี่ยคุณต้องมีเหรียญปืนฉีดน้ำนะครับแล้วถ้าถามว่าเหรียญปืนฉีดน้ำเอามาจากไหนล่ะง่ายๆเลยครับแค่กดไปที่รับเหรียญนะครับพอกดไปแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะครับโดยเราจะสามารถรับเหรียญนะครับได้จากการทำภารกิจรายวันนะครับได้แก่ล็อกอินรายวันเล่นโหมด55หรือว่า rank แล้วก็สังหาร3ตัวนะครับเราก็จะได้เหรียญจากพวกเนี้ยไปทั้งหมด6เหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็มีด้านล่างอีกนะครับก็คือการรับทุกๆชั่วโมงนะครับก็จะได้ครั้งละ6เหรียญเลยนะครับแต่ว่ามันได้สูงสุด16เหรียญนั่นเองนะครับและอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการชวนเพื่อนนั่นเองนะครับกดไปที่ชวนเพื่อนเลยจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเราสามารถกดชวนเพื่อนได้นะครับแต่ว่าเราจะได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญเนี่ยก็ต้องรอให้เพื่อนกดตอบรับกันก่อนด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ควรรู้คร่าวๆนะครับต่อไปผมขอแบ่งเป็น2แบบนะครับแบบแรกก็คือการรับฮีโร่ฟรีนะครับ โดยวิธีการรับฮีโร่ฟรีนะครับก็คือง่ายๆเลยกดไปที่บอสวันสงกรานต์นะครับ กดตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ คือการตีบอสนั่นแหละครับ โดยวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถตีบอสได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ความแรงนะครับขึ้นอยู่กับการอัปเกรดของเราด้วยนะครับ ว่าเราอัพมาแบบไหนอะไรยังไงนะครับ โดยถ้าสมมติเราตีบอสจนบอสเลือดเหลือศูนย์ได้เนี่ยเราก็จะได้ฮีโร่ไปนั่นเองนะครับ แล้วถ้าถามว่าต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วันล่ะ อันนี้ผมคิดแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมก็ลองตีไปแล้วนะครับ ผมตีบอสทีนึงอ่ะก็ตีบอสเลือดลดไปทีละ10นะครับ วันหนึ่งตีได้ 5 ครั้งนะครับนับได้ว่าใน 1 วันเนี่ยเราจะสามารถตีบอสไปได้ประมาณ 50 ใช่ไหมครับ แล้วเลือดบอสมีประมาณ 1,000 นะครับ ให้เอา 1,000 ไปหารกับ 50 นะครับ จะได้เท่ากับ 20 นั่นเองนะครับ นั่นแปลว่าเราต้องใช้เวลาทั้งหมด 20 วันนะครับ ถึงจะทำกิจกรรมนี้สำเร็จนั่นเองนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเวลาเราอัปเกรดแต่ละอันเนี่ยความแรงของปืนนะครับเราก็จะเพิ่มขึ้นทุกครั้งใช่ไหมครับ นั่นแปลว่ามันต้องใช้เวลาน้อยกว่านี้แน่นอนนั่นเองนะครับ ต่อไปไปดูส่วนที่ 2 กันเลยครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนในการแจก skin นั่นเองนะครับ โดย skin นะครับเราไม่ได้กันทุกคนนะครับ แต่ว่ามันต้องติดอันดับ1ถึง500นะครับถึงจะได้ skin นะครับพอทุกคนรู้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนคงจะอยากได้อันดับ1ถึง500แล้วใช่ไหมครับต่อไปเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันต้องทำยังไงเราถึงจะติดอันดับ1ถึง500 ได้ วิธีการง่ายๆเลยครับกดไปที่ต่อสู้ครับแล้วก็ถ้าสมมติเรามีเพื่อนเนี่ยเราก็จะสามารถต่อสู้กับเพื่อนได้นะครับส่วนถ้าสมมติเราไม่มีเพื่อนนะครับเราก็จะสามารถใช้ระบบเลือกได้นะครับเลือกแบบว่าเจอคนทั่วไป โดยวันหนึงนะครับเราจะสามารถสู้ได้สูงสุด 5 ครั้งนั่นเองนะครับโดยถ้าใครนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงสุดนะครับก็จะได้ติดอันดับ top นั่นเองนะครับโดยที่ผมไปดูมานะครับอันดับ1ถึง50 ส่วนใหญ่นะครับจะมีอัตราการชนะทั้งหมด 100%นั่นเองนะครับถ้าสมมติคุณอยากได้ skin เนี่ยคุณจะต้องติดอันดับ1ถึง500นะครับนั่นแปลว่า คุณต้องมีอัตราชนะอย่างต่ำนะครับ 90-100% เลยนะครับ คุณถึงจะได้ skin ไปนะครับ แต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยพวกนี้นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกคนคงจะรู้ดีนะครับว่าคนเล่น ROV นะครับมีไม่น้อยเลยนะครับ และอัตราการแข่งขันนะครับค่อนข้างที่จะสูงนะครับ การที่เราจะได้ skin เนี่ยถ้าเราไม่เก่งจริงๆนะครับเราก็มีโอกาสได้ยากมากๆเลยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ skin แล้วก็ฮีโร่ฟรีกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการทำคลิปวิดีโอนี้ของผมนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับส่วนถ้าใครชอบมากเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน12บ๊ายบายจ้ะ